ครับสำหรับวันนี้นะครับจะมารีวิวหลังบ้านนะครับ หลังบ้านนะครับ ก็จะปีก่อนนานแล้วนะครับ เคยมา ทำมะยมเชื่อมอยู่จุดนี้แหละนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้ใบหญ้านะครับ นี่จะเป็นต้น ชวนชมครับชวนชม ตอนนี้ตัดแต่งกิ่งนะครับเหลือแต่กิ่ง ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่าใบจะออกหรือเปล่านะครับ ปลูกไว้หลายต้นนะครับ หลายต้นอยู่ ก็อาจจะรกๆหน่อยนะครับ จะเป็นใบไม้ ตกมานะครับ ทับถมกันนะครับ เดี๋ยวก็เป็นปุ๋ยนะครับ ครับ มาฝั่งนี้ก็จะมีต้นบอนครับปลูกง่ายต้นบอน นี่ครับกระถางกลับหัวก็ยังงอกได้นะครับเนี่ย บอนตัวนี้กินกับ ส้มตำนะครับส้มตำนี่ใส่ ผักกระถินนะครับกระถินแก่กระถินอ่อน แซ่บเข้ากันนะครับ ครับเดี๋ยวมาเก็บมะยมกันดีกว่านะครับ มีหลายต้นอยู่พอดีตัดทิ้งเยอะเลย ทั้งต้นดอกไม้ต้น มะยมนะครับ ปีนี้ก็ดกพอสมควรครับเนี่ย ดกมากนะครับเนี่ย ซูมดูใกล้ๆ นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกมะยม เต็มต้นเลย ไม่เก็บก็ร่วงทิ้ง อยู่ด้านบนนะครับ ซูม จะเก็บไอ้ตัวล่างๆดีกว่า ตรงล่างก็พอมีอยู่บ้าง นี่นะครับ ซูมใกล้ๆ โอ้เยอะอยู่ เดี๋ยวจะเก็บไป ทานกับ พริกเกลือ นี่นะครับ เก็บแค่นี้ก็พอทานอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าหมดยังไงก็มาเก็บอีกนะครับเนี่ย นี่นะครับ ลูกสวยๆธรรมชาติธรรมชาติครับไม่ได้ปรุงแต่งอะไรสีธรรมชาติเลย นี่ครับ เยอะแยะเลย ที่ซูมให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวไปทำพริกเกลือ กันทานดีกว่า นี่นะครับ มาถึงข้างในบ้านครัวกันแล้ว เครื่องปรุงของเรานะครับ ก็มีพริกมีเกลือน้ำตาลนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำตาลกับเกลือลงไปในถ้วยนะครับ ตาลเกลือ ก็ตามด้วยผงชูรส ใส่ไปบ้างนะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือพริกผงนะครับ อันนี้เราจะไม่เน้นเผ็ดมากนะครับ เผ็ดนิดนึง แล้วก็คลุกเข้ากันเลยนะครับคลุกเคล้าเข้ากัน คลุกเคล้า ให้เข้ากันนะครับ พอดีพริกผงหมดนะครับ พริกผงเหลือจาก ซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับเนี่ย ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่ก็เลยเอามาทำ นี่เลยเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ชิมดู นี่เลย แซ่บหรือเปล่า สุดยอดไปเลย อันนี้เด็กเด็กทานได้นะครับ เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดี นี่ใส่ข้าวคั่วไปนิดนึง แล้วก็เพิ่มพริกผงไปนิดนึงนะครับเนี่ย ปรุงตามรสชาติที่เราชอบเลยครับเอาเปรี้ยว เอาหวานเอาเค็มนะครับ ถ้าเป็น พริกมาม่านะครับ ให้เป็นซองเหลืองที่เค็มๆไอตัวไหนที่มันเปรี้ยวแล้ว ผมจะไม่ใส่ ผมจะใส่ข้าวคั่วไปนิดนึงให้มันหอมๆนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับเนี่ยเป็นความ ชอบส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับเนี่ย เคล้าให้เขาเข้ากันนะครับ ใครจะใส่พริกเพิ่มก็ได้นะครับ เมื่อกี้ก็ไปเติมเงินให้ลูกค้านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไปเติมมาแล้วนะครับนี่ ดี ที่ร้านเราก็รับเติมเงินนะครับเนี่ย รับเติมเงิน สะดวกง่ายนะครับ จะสแกนได้หมดเลยนะครับ เงินไม่มีเงินสดก็สามารถมาใช้บริการได้เลยนะครับเนี่ย